เพื่อนในเอเเกม ผสมเป็ด เกมนี้ผมไม่รู้เล่นยังไงนะแต่ว่า ช่วงนี้ Roblox มีแต่เกมอะไรน่าเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรนะ มันเก็บยังไง คือมันเล่นยังไงก่อน คืออะไรพูดใส่หูเขาเหรอ ตัวเล็กไม่ได้เหรอ โอ้เพื่อนช่วยถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะโอ้โหตาย แหลกกินครับความแหลกกินครับ ความแหลกขั้นสุดยอดขั้นมหากาพย์ โหตู้ต่อไป 2,700 เขียนเลย ซื้อรัวๆไม่หยุด เพราะว่ามันต้องแหลกแน่ๆ เพื่อนคุณ30เพราะว่าผมเจอตัวอะไรที่มัน อะไรแปลกๆนะครับแล้วก็จะมาตีกันเลย โอเคครับ 50,000 เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันดีกว่า ที่ตัวอื่น ไม่ค่อยอยากอัด Roblox เลยเพราะว่ามันแหลกมากๆเลย พูดเรื่อยๆเผื่อเพื่อนจะช่วยครับ เผื่อเพื่อนจะมาช่วยเรา ได้มา600ผมเห็นอะไรตรงนั้น คงไม่มีอะไร ในที่สุดผมก็กู้คืนรหัสทุกอย่างได้เพราะเครื่องใหม่นะครับคือเครื่องใหม่มันมีอีเมลอะไรที่พร้อมกว่าไม่เหมือนในอันนี้ผม reset เพราะว่า นั่นแหละ เดินบอกเลยประมาณ 5,000 ปีนะครับเพราะเครื่องแหลกมาก โอ้โหแล้วดูอันแรกก็ 4.7 ล้านละ คลิปนี้น่าจะอาจจะไม่ได้ปลดล็อกได้สักโซนอะบอกแค่นี้แหละ วันนี้เล่นสตองเกตหนุกมาก ทีมเมอร์ไม่หยุด ผมกับเพื่อนนะครับ คือวันนี้ผมกับเพื่อนแบบตั้งใจมาเก็บ kill streak เย็นนี้ แล้วคือตอนแรกผมก็ table flip ไปใช่ปะไปเรื่อยๆผมรอบแรกผมมี kill 18 kill streak รอบที่สองมี kill 16 kill streak แล้วผมก็โดดลงมาจากหน้าผาแล้วก็โดนปูฆ่าตาย เนี่ยสาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่ชอบปูมัน combo ไม่ได้แล้วผมก็เดินแล้วคือปูมันตีผม4 ทีแล้วผมก็ตายเลยไง มี kill streak ไม่ดีนะเอาจริงนอกจากคนที่เขาจะตั้งใจอ่ะ เพราะมันแบบเดี๋ยวมันก็โดนลากค่าหัว แบบเอาจริงนะการที่จะได้เร็วที่สุดนะ spam table flip แค่นั้นเลยผมกดแค่3 รอบอ่ะผมขึ้นมา10 kill streak ส่วนเพื่อนผมนั้นก็เล่นกะระยะยาวก็คือแบบว่าจะเล่นตัวที่ถนัดแล้วก็เก็บ kill streak อันนี้เป็นทางที่ฉลาดแต่ผมอยากได้แบบเร็วๆไง คือที่จริงผมก็ทำแบบนั้นได้นะเพื่อนผมน่าจะได้2 รอบรอบแรก11รอบที่2 10โหดเกิน โดนลากคือเขาเป็นคนที่แบบไม่เปิดคนอื่นก็คือเขาจะรอให้คนอื่นมาเปิดก่อนนะ แล้วผมก็เอาง่ายๆคือผมไม่ได้ละเอาง่ายๆนะหนึ่งผมลัดคิวน้อยครับ ลัดคิวประมาณแค่2-3 คิว ที่เหลือก็ ไปเปิดคนอื่นเขา table flip 72,000แพงเกินแพงเกินเอาจริงแพงเกิน ฮะเป็ดสีแดงเป็ดอะไร ก็คือเป็ดอะไรเป็ดสีแดง ผสานดิ ไม่ผสานอะ พี่ชายไม่ประสาน โนโนแมวเคลื่อนย้าย นะทำไมมันไม่ประสานคือผมแหลกเกินเหรอ ต้องอัพเกียร์ดิ มาเรามาตีแทนบิ๊กบอสบิ๊กบับเบิ้ลกัมไม่ใช่ คือผมแนะนำนะถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมไหนนะครับ แนะนำนะครับเริ่มแรกไม่ต้องไปฟาร์มนะครับไปใส่โค้ดไม่ถ้าเกิดไม่มีโค้ดก็ฟาร์ม คือผมก่อนที่ผมจะเล่นเกมอะไรผมไปดูโค้ดเลย แต่ก็จะมีเพื่อนคนนึงนะครับ ที่ไปดูโค้ดให้ตลอดเวลา ไม่ได้ไปดูโค้ดให้ตลอดเวลาเรียกว่าให้ไปดูโค้ด รหัสอะไรเงี้ยแต่ว่า ดูไม่ได้ ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่ได้ถึงหมื่นนะบอกเลย ระเบิดตัวเองนะครับ ระเบิดตัวเองกาไปโก้คันนะครับ แหวะแหวะ skibidi dop dop แหวะแหวะ what the heck what the skibidi bidi มีคนมาช่วยนะครับ แต่ว่าผมมีเป็ดสีฟ้าซึ่งคืออะไรก่อน สองเนี่ยนะ ตีอย่างนานเอาจริง แต่ว่าก็อาจจะคุ้มก็ได้ ผมติดเกมหนึ่งมากเลยที่มันคล้ายๆ Skibidi เหมือนกันแต่ไม่ใช่ ติดหนึบหนักอะติดหนึบหนับเลยครับ ตอนนี้ติดหนึบหนับเลยเกมนั้น แต่ว่าเพื่อนผมอะคือตอนแรกผมก็แบบว่า ผมก็รู้สึกว่าผมสงสารเพื่อนคนหนึ่งก็คือเพื่อนคนเดิมที่เล่นสตอเกมกับผมนี่แหละ คือเขาแบบไม่ได้ mythic เลยผมก็เลยว่าเดี๋ยวไปมาได้ไปมาอุ้ยได้70,000ไปมาได้ godly ได้ godly ก่อน mythic แล้วก็ใช่ครับ เขาได้ godly ก็เลยดีใจ ด้วย คือเขาเกลือมากเลยนะ ทั้งใส่โค้ดทั้งเล่น ไม่ได้ mythic แต่พอมาไอ้นี่เท่านั้นแหละ ได้แบบการันตี ไม่ใช่การันตีนั้น การันตี legend นะครับ ไอ้พวกการันตี legend กับการันตี ตีเด็กตัวใหญ่นั่นดีกว่าคุ้มดี โอ้โห โอ้โห รอบนี้ลดไวครับไม่เหมือนรอบนั้น รอบก่อนๆโอ้โหลด5 ปีควิกโวสแลนไม่ใช่ไอเรียกร้องผมรู้เลย ผมเดาได้เลยว่ามันต้องเข้ากลุ่มแน่นอน ไม่เคยเล่นก่อนเลยตรงนั้น แต่รู้ ฮะไม่ต้องเข้ากลุ่มด้วยซ้ำ เฮ้ยปกติมันต้องไอพวกอะไรอย่างเงี้ยเข้ากลุ่มนะ ผมมีสองอันเลยเหรอแต่มันได้มาอันหนึ่ง ใช้เลย ความแรงคูณสอง ลืมเก็บเงิน ได้มาล้านหนึ่ง ว้าว Skibidi โอ้ยซื้อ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  ซื้อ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  ไปเอาไปอันนั้น แผนก็คือปลดล็อกโซนนั้น อ๋อ โอ้โห 100,000ก่อนแล้วกัน จนเกิน อ๋อ เป็นคูณเงิน แต่เก็บไปถึงเลยก็ได้นะเอาจริง เก็บไปถึง4 ล้านเลยแล้วกัน เอาตายแล้วเหรออุ้ยไวเกิน ตายไปตาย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  ตอนแรกๆยากพอไปเตียนโซโล่ปุ๊บ ใครที่จะเล่นแบบนี้นะ เริ่มมาฟาร์มให้ได้สักนิดนึงแล้วไปตีตัวอ้วนนั้น บอกเลยได้เยอะ ดูดิดูดิ ผมไปซื้อคูณเงินมานั้นเลยได้เงินเยอะ ผมไม่น่าปลดล็อกโซน โอเคปลดล็อกดีกว่า เงินเยอะมากเงินเยอะจัดตอนแรกเนื้อเงินไม่ถึงก็เลยจะปิดคลิปเลยแต่ว่าเงินถึงก็ไปปลดล็อกโซนเลย เอาเงินยังไม่ถึงเลย ตีตัวอะไรดี เราคุณตีตัวอะไรดี ตัวนี้ เอาเงินมาเอาเงินมา โอเค พวกวันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ติดตามช่องที่เพจด้วยเขาโอเคป่ะเดี๋ยวละ988 จุด B ว่าแต่เยอะมากเลยนะ